สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านครับวันนี้ตัวผมเองจะมาสรุปข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้ให้กับพวกท่านได้รับชมกันนะครับซึ่งวันนี้ครับจะมาในรูปแบบของการพูดคุยสรุปข่าวสารนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ตัวผมเองอาจจะติดภารกิจทำให้ทำคลิปไม่ได้นะฮะงั้นก็เดี๋ยวมาสรุปไปพร้อมกันเลยนะครับเกี่ยวกับข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่ามีข่าวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับ โดยข่าวแรกนะฮะเอาไปข่าวเกี่ยวกับทางด้านของบูบาการิซูมาเร่แล้วกัน ถึงตรงนี้ครับบูบาการิซูมาเร่เริ่มมีข่าวแล้วนะครับเพราะว่าจากรายงานล่าสุดเนี่ยทางด้าน บูบาการิซูมาเร่เองเริ่มได้รับความสนใจ จากทีมต่างๆในยุโรปแล้วนะครับ โดยจากการรายงานล่าสุดนะครับทางด้านบูบาการิซูมาเร่เองกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรอย่าง AS โมนาโกในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศสที่เล็งนักเตะรายนี้รวมไปถึงทางด้านสโมสรอตาลันตาด้วยนะครับ โดยจากข่าวล่าสุดนะครับคาดกันว่าโมนาโกเองเนี่ยอยากได้มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสรายนี้กลับไปค้าแข้งในลีกเอิง เพราะก่อนหน้านี้ ซูมาเร่เองเคยประสบความสำเร็จกับการลงเล่นให้กับสโมสรลิวในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะ2ซีซั่นก่อน ที่ทีมลิวเองเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสปาดหน้าเปแอสเชได้ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ประทับใจจริงๆจะทำให้โมนาโกเองเนี่ย กำลังจะพิจารณายื่นข้อเสนอให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณา นะครับว่าจะปล่อยทางด้านของซูมาเร่ให้ไปร่วมทีมกับโมนาโกหรือไม่ ซูมาเร่เองนี่เซ็นสัญญากับเลสเตอร์ถึงปี 2026 มูลค่าค่าตัว 17 ล้านปอนด์ ฤดูกาลนี้ยังปรับตัวไม่ได้นะครับทำให้เจ้าตัวเองอาจจะเก็บข้าวของออกจาก King Power Stadium แม้ว่าจะเป็นปีแรกของเขาเองแต่ดูจากปฏิกิริยาของโรเจอร์แล้วเนี่ยคาดกันว่าซูมาเร่ จะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม นะครับเนื่องจากว่าการเคลื่อนที่แล้วก็การออกบอลที่ค่อนข้างช้าเนี่ยทำให้โรเจอร์เองไม่ประทับใจเท่าไหร่ เพราะโรเจอร์เคยบอกนะครับว่าลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่มีคุณภาพเป็นเรื่องของกายภาพเป็นเรื่องของความฟิต นักเตะจะต้องเคลื่อนที่จะต้องมีความฟิต นะครับทำให้ซูมาเร่ไม่สามารถปรับตัวได้อ่ะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาจจะต้องโยกย้ายออกจากเลสเตอร์อาจจะเป็นเรื่องของการยืมตัวก่อนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะซื้อขาดไปเลยก็เดี๋ยวรอดูเงื่อนไขของสโมสรไอเอสโมนาโกอีกทีหนึ่งส่วนอีกหนึ่งทีมเนี่ยที่ให้ความสนใจทางด้านซูมาเร่นั่นก็คือทางด้านของสโมสรในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างอาตาลันตาซึ่งอาตาลันตาเองเนี่ยก็เพิ่งจะได้ทางด้านของมาร์ตินโกรขอไปเพิ่งจะได้ทางด้านของลีคองเกอร์ตัน อดีตหัวหน้าแมวมองของเราเนี่ยไปทำหน้าที่ตรงนั้นเป็นผู้อำนวยการ ฝ่ายเทคนิคทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่คุ้นเคยกับซูมาเร่ ลีคองเกอร์ตันก็มีส่วนนะครับเพราะว่าตอนที่ทำหน้าที่อยู่ที่เลสเตอร์ก็เป็นหัวหน้าแมวมองก็อาจจะมีส่วนในการแนะนำให้อาตาลันตาไปคว้าซูมาเร่มาร่วมทีมก็เป็นได้ ก็ต้องรอดูนะครับว่า ปฏิกิริยาของสโมสรต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกี่ยวกับดีลของซูมาเร่ซึ่งตอนนี้โรเจอร์เองก็คงจะ ต้องการปล่อยมิดฟิลด์ออกไปเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ว่างในตรงกลางเพราะก่อนนี้โรเจอร์บอกว่าอยากได้มิดฟิลด์ตัวกลางสัก2ตัวหรือว่า2รายเข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งตรงกับการจะ refresh ทีมของเขาด้วยนะครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของบูบักการิซูมาเร่ต่อไป ต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นกระแสการที่ความสนใจทางด้านของชาวดิเกเตแรของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลีดยูไนเต็ดรวมไปถึงเอซีมิลานนะครับจากรายงานล่าสุดเนี่ยสื่อเขาได้แนะนำว่าสโมสรลีดยูไนเต็ดค่อนข้างจะได้เปรียบเลสเตอร์ในการที่จะเจรจายื่นข้อเสนอให้กับสโมสรคลับบรูซพิจารณา เรื่องปล่อยชาวเดกิเตแรออกมาจากทีม โดยก่อนหน้านี้เลสเตอร์ของเราเนี่ยเป็นคู่แข่งกับเอซีมิลานนะครับในการคว้าเดกิเตแรโดยเอซีมิลานเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอมาทั้งหมด35ล้านยูโรให้กับสโมสรคลับบรูซส่วนเลสเตอร์ของเราคาดกันว่าก็ยื่นไปประมาณ40ล้านยูโรซึ่งเหมือนกับเกทับทางด้านเอซีมิลานไป แต่ความได้เปรียบเนี่ยมันอยู่ที่เอซีมิลานเนื่องจากว่าเอซีมิลานเนี่ยตอนนี้การันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนื่องจากพวกเขาคว้าแชมป์ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุด ส่วนทางด้านสโมสรลีดยูไนเต็ดเนี่ยที่สื่อได้บอกว่าได้เปรียบเราเนื่องจากว่าณสถานการณ์ล่าสุดลีดกำลังจะปล่อยราฟินญาและก็คาวินฟิลิปออกจากทีม โดยราฟินญาตอนนี้ก็ได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและก็บาร์เซโลนา โดยค่าตัวของราฟินญาคาดกันว่าจะอยู่ที่60ล้านปอนด์ นะครับ60ล้านปอนด์แล้วก็น่าจะย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายคือคาวินฟิลิปตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะจบการปิดดีลแล้วกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่าตัวอยู่ราวๆประมาณ45ล้านปอนด์ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรีจะได้ค่าตัวของ2นักเตะนี้เนี่ย105ล้านปอนด์นั่นทำให้ ทีมเขาเองมีศักยภาพมากพอที่จะ ยื่นข้อเสนอมากกว่า40ล้านยูโรให้กับคลับบรูซพิจารณาปล่อยเดกิเตแรออกมาร่วมทีม ก็ต้องรอดูกันแต่สิ่งที่เสียเปรียบของสโมสรในอังกฤษทั้ง2ทีมคือ พวกเขาเองไม่มี เกมฟุตบอลสโมสรยุโรปให้ดิเกเตแรลงเล่นทั้งเลสเตอร์และก็ลีดยูไนเต็ดแต่เอซีมิลานแม้ว่าจะยื่นข้อเสนอน้อยที่สุดแต่พวกเขาได้เปรียบในเรื่องของการการันตีพื้นที่แชมเปี้ยนลีก ก็ต้องรอติดตามมหากาพย์เดกิเตแรนะเราให้ความสนใจตั้งแต่มกราคมแต่ว่ายังไม่มีกระแสคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจามากนักแม้ว่าจะมีข่าวประโคมบอกว่าเราเนี่ยมั่นใจว่าจะปิดดีลชาวเดกิเตแรแต่องค์ประกอบรวมทุกอย่างเนี่ยเลสเตอร์ไม่ได้เปรียบเลย ทั้งหนึ่งแหละการไม่ได้ไปลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโรปาลีก2การเงินภายในทีมที่สโมสรเองจะต้องขายนักเตะออกไปก่อนจึงจะสามารถซื้อได้นั้นทำให้การเจรจามันไม่คืบหน้า รอติดตามสถานการณ์ดูนะครับสำหรับเดกิเตแร ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันหน่อยก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของคริสเตียน เอริกเซนนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่เราให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ครับ โดยปัจจุบันเนี่ยทางด้านของคริสเตียน เอริกเซนกำลัง จะหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดคือหมดแล้วแหละสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นโดยก่อนหน้านี้เอริกเซนเนี่ย เซ็นสัญญา 6 เดือนกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงมกราคมนะครับเป็นการกลับมาลงสนามหลังจากที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นในช่วงซัมเมอร์ ในยูโร 2020 นะครับแต่เอริกเซนต้องการเรียกความฟิตและก็ความมั่นใจรวมไปถึงวิธีการเล่นก็เลยเลือกตกลงปลงใจกับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งมีโทมัสแฟรงค์ เป็นผู้จัดการทีม เอริกเซนสร้างผลงานได้ประทับใจทั้งเบรนท์ฟอร์ดนะครับรวมไปถึงเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราที่ให้ความสนใจด้วยและก็สโมสรต่างๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในรายชื่อตัวเต็งที่จะได้เอริกเซนไปร่วมทีม แต่ก่อนหน้านี้ครับเอริกเซนได้ประกาศว่าเขาเองต้องการลงเล่นในลอนดอนต่อไปทำให้สโมสรที่อยู่ในข่ายที่เอริกเซนพิจารณาก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เบรนท์ฟอร์ดแต่ล่าสุดสเปอร์เองเนี่ยก็ไม่ได้ความสนใจเอริกเซนอีกแล้วเพราะว่าไปคว้าอีบิซูมามาเรียบร้อยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางทำให้ ทีมในลอนดอนที่ เหลือเนี่ยก็คือทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ด แต่ว่าเอริกเซนเองอาจจะพิจารณา ข้อเสนออื่นทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เลสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งพวกนิวคาสเซิลลีดยูไนเต็ดพวกนี้ก็อยู่ในข่ายที่ความสนใจเอริกเซน ทีนี้มาดูปฏิกิริยาของฟาบริซิโอโรมาโน่ล่าสุดนะครับโดยโรมาโน่เนี่ยได้ทวิตไปว่านะครับเลสเตอร์ของเราก็อยู่ในหนึ่งข้อเสนอที่ เอริกเซนกำลังพิจารณาโยกย้ายมาร่วมทีม ยังไม่ตัดออกจากรายชื่อทีมให้ความสนใจและต้องการที่จะไปลงเล่นแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะเอ่ยมาว่าต้องการอยู่ในลอนดอน แต่หากสโมสรในลอนดอนอย่างสเปอร์ ไม่ต้องการแล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดภาษีก็ไม่ต่างกับเลสเตอร์ นะครับโดยเฉพาะการที่เลสเตอร์เองเนี่ยในช่วงหลังที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะไปลงเล่นในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปและก็อาจจะทำให้ทางด้านเอริกเซนเองพิจารณามากกว่านะครับอ่ะก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของคริสเตียนเอริกเซนอีกทีหนึ่งว่าจะไปจบที่ใดซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเองก็บอกว่าไม่รีบนะครับก็ขอพิจารณาไปเรื่อยๆว่าสโมสรไหนจริงใจและก็มีแนวทางการทำทีมไปในทางที่ต้องการประสบความสำเร็จซึ่งเลสเตอร์ของเราเองก็มีความทะเยอทะยานในเรื่องนี้ทั้งการจะกลับไปลงเล่นในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปฤดูกาลหน้ารวมไปถึงการคว้าถ้วยรางวัลภายในประเทศ ทั้ง FA ครับและก็คาราบาวครับ เราอาจจะได้เปรียบเบรนท์ฟอร์ดแต่กับแมนยูเนี่ยเอริกเซนก็ต้องไปพิจารณาอีกทีนึงว่าถ้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นตัวหลักหรือเปล่าเพราะตอนนี้เอริกเทนฮากก็เล็งไปที่เฟรงกี้ดียองมากกว่า รวมไปถึงการมีเอี่ยวกับยูริติมันของเราด้วยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าพอมีโอกาสนะครับสำหรับเลสเตอร์ของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปหน่อยก็เป็นข่าวเกี่ยวกับมหากาพย์อยู่ที่ตีละมัน นะครับ ก็มีการรายงานล่าสุดเกี่ยวกับมหากาพย์ตีละมันว่าจะไปในทิศทางใดเพราะตอนนี้เองเนี่ย เรายังไม่รู้ว่า ตีละมันจะได้ย้ายออกจากทีมหรือเปล่านะครับ โดยจากข่าวล่าสุดนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจตีละมันมาตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ดีลมันไม่เกิดขึ้นเลยนะครับและจากสื่อเองเนี่ยเขาก็ได้ รายงานออกมาว่าก่อนหน้านี้ตีละมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าอาร์เซนอลจะให้ความสนใจลำดับต้นๆนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รายงานกันว่าอาร์เซนอลพยายามที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาเพื่อคว้ายูริตีละมันไปร่วมทีม แต่หลังจากที่อาร์เซนอลไปคว้าฟาบิโอ วิเอร่ามาจาก FC ปอร์โตเรียบร้อยแล้วเนี่ย ด้วยราคาค่าตัวก็ประมาณ30 ล้านปอนด์นะครับและก็ทำให้ทางด้านตีละมันเองอาจจะไม่ได้ความสนใจเหมือนเดิมจากอาร์เซนอล นะครับอาร์เซนอลไปได้กองกลางเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะหันความสนใจไปที่ตำแหน่งอื่นซึ่งกำลังจะปิดเดียวกับเบเจซุส และก็กำลังจะแข่งขัน แย่งตัวพวกราฟินญาอย่างนี้ด้วยนะครับน่าทำให้อาร์เซนอลเองไม่ได้มาเล็งตีละมันอย่างที่เราคาดกันไว้นะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะพยายามยื่นข้อเสนอมากขึ้นจาก25 ล้านปอนด์เป็น35หรืออาจจะเป็นเกือบ40 ล้านปอนด์เพื่อให้เลสเตอร์พิจารณาแต่ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคาดการณ์กันว่าอาร์เซนอลน่าจะ ลดความสนใจลงไปเยอะพอสมควร และสโมสรล่าสุดนะครับที่ให้ความสนใจคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะพิจารณาโยกย้ายตีเลมันไปร่วมทีมเนื่องจากว่าตอนนี้เอริกเทนฮากเนี่ยต้องการนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมากขึ้น เนเมยาบาติดย้ายออกทีมควรมาต้าย้ายออกไปมันจะเหลือเพียงแค่ทางด้านของสกอตแม็กโทมิเนรวมไปถึงเฟส แล้วก็เฟเกดิยองกำลังจะ ย้ายมาร่วมทีมแค่นั้นส่วนบรูโน่เฟร์นันด์นี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนั้นตีเลมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกของเอริกเทนฮาก ให้มาร่วมทีมซึ่งเทนฮากเองก็ชื่นชอบการเล่นของตีเลมันอยู่แล้วด้วยอ่ะก็ต้องรอดูกันว่ามหากาพย์ตีเลมันเนี่ยจะไปจบที่ตรงใดหรือว่าสโมสรไหนเพราะตอนนี้เนี่ยกับเลสเตอร์ถามว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับด้วยสัญญา1 ปีเนี่ย บอกได้เลยว่าสโมสรเองถามว่ายินดีหรือเปล่าอาจจะต้องการขายตีเลมันมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งแหละสโมสรเองเนี่ย ไม่มีงบประมาณให้กับ เบเดโรเจอร์ใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์นะครับ แนะนำให้สโมสรเองจะต้องเร่งรีบในการปล่อยตีเลมันออกไป เพื่อเอาเงินงบประมาณมาให้โรเจอร์ช้อปปิ้ง นะครับเพราะตอนนี้โรเจอร์เองเนี่ยก็ยังไม่มีงบประมาณในการซื้อนักเตะมาร่วมทีมอันนี้สำคัญมากนะครับดังนั้นการพิจารณาของเลสเตอร์อาจจะต้องการปล่อยออกไปมากกว่าแต่กับเบเดโรเจอร์เนี่ยเหมือนกับเขาแบบ ไม่ได้ถึงขนาดอยากปล่อยตีเลมันออกไปแต่หากต้องการงบประมาณเข้ามา refresh ทีมก็จำเป็นจะต้องขาย ตีเลมันออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะถ้าปล่อยไปอีกเนี่ยเลสเตอร์อาจจะต้องเสียมิดฟิลด์ตัวกลางรายนี้ไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้ามันเสี่ยงมากนะครับอ่ะดูว่ามหากาพย์ตีเลมันจะจบหรือไม่คาดกันว่านะอาจจะมีดีลเกิดขึ้น ในอีกไม่ช้านี้สำหรับตีเลมันคาดกันว่าจะมีการย้ายออกจากทีมมากกว่าการลงเล่นกับเลสเตอร์อีกหนึ่งฤดูกาล อ่ะก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของตีเลมันดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้หน่อยนะครับเป็นข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ เหตุผลหรือว่าไอเดียของการจะไปคว้านักเตะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เนี่ยของทางด้านเบรนแดน โรเจอร์นะครับ ซึ่งจากการรายงานล่าสุดครับโรเจอร์เองต้องการ3นักเตะ ใน3ตำแหน่งก็คือปีกขวามิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเข้ามาร่วมทีม แต่เหตุผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เลสเตอร์ไม่สามารถคว้านักเตะตอนนี้ได้เลยก็คือ1แหละ ปัญหาเรื่องการเงินที่เราเองเนี่ยยังไม่มีงบประมาณให้เบรนแดน โรเจอร์ได้ช้อปปิ้ง นั้นปัจจัยแรกเลยที่จะทำให้โรเจอร์สามารถมีงบประมาณตรงนี้ได้นั่นก็คือการขายนักเตะออกไป แต่นักเตะแกนหลักของเราอย่างตีดอมันชาลซุนชูที่อยู่ในข่ายว่าจะปล่อยไปเนี่ย ยังไม่มีสโมสรใดแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนที่จะคว้าไปร่วมทีมทำให้ดีลต่างๆมันไม่อาจเกิดขึ้น และสิ่งสำคัญเลยตอนนี้ทางด้านสโมสรเลสเตอร์เองยังไม่มีหัวหน้าแมวมองในการไปเฟ้นหานักเตะซึ่งก่อนหน้านี้เป็นทางด้านของรีคองกตัน แต่รีคองกตันเนี่ยได้ย้ายออกไป ทำงานร่วมกันกับอาตาราตาเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้เลสเตอร์กำลังจะแต่งตั้งมาร์ตินโกรเวอร์ ซึ่งเป็นหัวหน้าแมวมองของทางด้านสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน แต่ก็ต้องรอจนถึงจบช่วงซัมเมอร์หรือว่า ตลาดซื้อขายนักเตะปิดไปมาร์ตินโกรเวอร์ถึงจะย้ายมาร่วมทีมเราได้ ทำให้ในตอนนี้เนี่ยโรเจอร์จะต้องทำงานร่วมกับจอห์นรัสติน นะครับแล้วก็พวกประธานฝ่ายเทคนิคหัวหน้าฝ่ายเทคนิคเกี่ยวกับการวิเคราะห์นักเตะ ก็คือสมิธสันนะครับในการเฟ้นหานักเตะแต่โรเจอร์เขาได้บอกว่านะครับแม้ว่าเขาเองเนี่ยจะมีบทบาทในการเข้ามาเลือกนักเตะหรือว่าเป็นการ scout ช่วย แต่อำนาจต่างๆของเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่การเลือกนักเตะโดยตรงโดยเขาเองยังให้เกียรติสโมสรหรือว่ายกให้สโมสรเป็นอันดับหนึ่งในการคว้านักเตะมาร่วมทีม นะครับโรเจอร์ได้พูดประมาณนี้ก็คือว่าเขาก็มีหน้าที่แหละในการที่จะเลือกนักเตะแต่ว่าอำนาจต่างๆเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสโมสรด้วยว่าจะโอเคหรือเปล่ากับนักเตะรายนี้ที่เขาต้องการ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัย เพราะโรเจอร์ได้บอกนะครับว่าเวลาเขาจะซื้อนักเตะเนี่ยเขาจะเลือกนักเตะที่เหมาะสมเล่นได้ เอามาแล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเอามาแล้วเล่นไม่ได้โรเจอร์จะไม่ทำแบบนั้น นะครับเหมือนอย่างฤดูกาลล่าสุด อย่างบูบาการิซูมาเร่เยนิกเวสกาดเงี้ยมันไม่ตอบโจทย์กับการใช้งบประมาณตรงนั้นไปทำให้โรเจอร์ค่อนข้างที่จะละเอียดมากขึ้นสำหรับฤดูกาลนี้ ก็ต้องรอดูกันว่าโรเจอร์เองของเราเนี่ย จะ ได้นักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมหรือไม่ เพราะจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันหมิ่นเหม่หรือว่าส่อแววที่จะวืดเหลือเกิน เพราะเราเองก็ไม่มีงบประมาณ และนักเตะที่ฝีเท้าดีก็เริ่มย้ายไปร่วมทีมอื่นกันหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ขุมกำลังของเลสเตอร์ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ยังไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ พอที่จะต่อกรไปลุ้นถึงอันดับ 7 8 หรือ 6 ได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวสุดท้ายแล้วกันนะครับที่ผมเองได้รายงานให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดด้วยนะสำหรับวันนี้ครับตัวผมเองก็คงร่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำรอบวันครับ สวัสดีครับ
Just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's